ของไปทำบุญครับ ไอ จบทำบุญไข่ต้มใส่ถุงไปน้อย ถุงไปพา แกง ข้าวอยู่ล่าง แกง เขือดำว่า แกงข้าวอยู่ล่าง นี่ก็ มีขนม ขนมทำบุญ สอง ตู ใส่ถ้วย หวานเห็นเป็นสีขาวใช่ไหม มันเป็นสีเนี่ย พอสีมาจากนั่นใช่ไหม ขนมวุ้น เป็นวุ้น สองตัว ขนมวุ้น ก็จะมีวุ้น แล้วก็แกงเขียวหวาน เมื่อเช้านี้ก็จะแกงเขียวหวานกัน ไปทำบุญ นี่ทำบุญเข้าพรรษา แกงเมื่อเช้า เดี๋ยวไปซื้อขนมจีน ต้องไปซื้อขนมจีนมากิน แกงลูกชิ้น ได้แกงลูกชิ้น มะเขือยาว ที่ดำมะเขือยาว แกงลูกชิ้น ซื้อขนมจีนมากินได้ อุ๊ย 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 หล่น แล้วก็ซื้อขนมจีนมากิน